โอเค จากที่คำนวณกล่องแล้วน่าจะประมาณ สามร้อย สิบห้ากล่อง นะครับ คำนวณจากตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันใช้สองตัวตัวนี้มันเยอะ ช่างมันเราคำนวณจากตัวที่น้อยเพราะว่าตัวอื่นมันจะใช้อย่างละกล่องเนาะเอ้ยอย่าง จะใช้อย่างละตัวละหนึ่งอักษรตัวนี้จะใช้ สองอักษร ก็อยู่ประมาณสามร้อยสิบ เจ็ดกล่อง
オッケー。
จากที่คำนวณจากอันนี้ละ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนี้ก่อน อันนี้จะเป็นกล่องกิลนะครับ กล่องกิลที่ลงสามรอบต่อวัน เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่มีอะไรดี ตอนนี้มีผมมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง เอ็ม
Wow.
ก็เดี๋ยวลองกล่องเงินดูว่ามันจะมี ร้อย เอ็ม หลุดมาไหม เก้ากล่องชุดเดียวตุ่มเดียว ปุ่ม เฮ้ย ได้ว่ะ ผมได้ ร้อย เอ็ม ว่ะ มี ร้อย เอ็ม หนึ่งกล่องแล้วก็ สิบ เอ็ม หนึ่งกล่องที่เหลือก็จะเป็นสอง สอง สองแล้วก็ หนึ่ง เอ็ม นะครับได้มาละ หนึ่งร้อย เอ็ม จากที่ไม่ได้มานานนะอาทิตย์หนึ่งได้อะ รอบนี้ได้ หนึ่งร้อย เอ็ม มาแล้วใช่ไหมคุณณรงค์เออ
บอกแล้ว
คุณณรงค์ได้ หนึ่งร้อย เอ็ม เหมือนกันใช่ไหมผมได้แล้ว
ส่งมา
หนึ่งร้อย เอ็ม มา ตอนนี้ M ผมมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอ็ม
กล่องเงินมาจากไหนครับ
อันนี้กล่องเงินมาจากการลงดันปีกครับลงจบดันปุ๊บมันจะมีกล่องสุดท้ายที่ได้ drop เงินครับผม
วันนี้วันดี
วันนี้วันดีใช่ไหมท่านถ้าเนี้ยตัวอักษรก็ต้องดีใช่ไหม โอเคงั้นเราไปสุ่มตัวอักษรกันดีกว่าคนยืนเยอะก็ด้วยดิดูดิแลกกันเพียบเลยกิจกรรมมันจะหมดพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงไง รอบแรกเอาแบบเต็มสูบเลยนะ ห้าสิบกล่อง ยี่สิบห้า เอ็ม อ่าขออนุญาตแคปจอยนิดนึง รถเดียวเลยนะรอบแรกขอดูห้าสิบกล่องแรกก่อน ไป ปึ้ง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  เฮ้ยได้ขัดการเดียน <laughs> จะดีใจไหมเนี่ย ได้คุม คุมสามสิบวัน นี้หนึ่งวัน โอ้โห Happy Birthday มาอีกแล้ว อีกแล้ว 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 โอ้โหขนดำ
โอ้โฮ อุ๊ย ได้ขนดำมาแล้วเว้ย <chuckles>
เฮ้ยคนดำ
Happy Birthday มาหนึ่ง
คนดำดี
สอง สาม สี่วงอ่ะ คือแบบ Happy Birthday เต็มคลังหมดแล้วอ่ะ ยี่สิบ อุ้ยขนขาว อุ้ยขนขาวว่ะ
อุ๊ยขนขาวมาแล้ว เออ <chuckles>
อุ้ย อุ้ยบูว่ะ
อุ๊ย ได้มอไซค์ว่ะ <chuckles>
โอ้ทำไมไม่เป็น พี ดับเบิลยู มันมี พี ดับเบิลยู ในนี้ปะ
ทีเดียวให้มันจบจบไปครับห้าสิบห้า
จะจบใช่ไหม ใช่อ่ะ จะจบจบจบก็จบไปสิ อ้าวบูมา
อุ๊ยมอไซค์มาว่ะ
เออเออ
อุ้ยบูมาอีกคันว่ะ
อุ๊ยมอไซค์สอง คัน
อุ้ยบูสามคันว่ะ
<chuckles>
คืนทุนไหมถามจริง
โอ้
ได้ดาบเล่มหนึ่งว่ะ ถ้าได้ดาบเล่มหนึ่งคุ้ม
ใช่บูหรือเปล่า?
ฉันละวันห้าพันได้ต้องพี่
เห็นมะ
ในนี้ก็ได้ยามาพอประมาณ มาลงวันเก่า ได้ยาเวลสอง มาดูอันนี้ สามร้อยสิบเจ็ด จะได้คนดำมาหนึ่ง คนขาวหนึ่ง ได้คุม ไม่มีถาวรเลย สามสิบวันมาสาม แล้วก็ได้บูมาสาม ขัดการเดียนหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว โอ้โห เรียบลักแปดวง แล้วก็คิติคอลลิงสามอีกสามวง ส่วนยาไม่ต้องพูดถึง เมื่อกี้ยา เอ็ม พี ขายยัดร้านไปแล้ว แล้วก็ Happy Birthday สิบหก Happy Birthday Happy Birthday Ring มีสิบหกวง ซึ่งเป็นหนึ่งวันทั้งหมดเลย แล้วผมจะใส่ยังไงหมดสิบหกวง โอเค จบกับการเปิดกล่องของวันนี้ มีคนพุ่งมาช่วงหนึ่งที่สุ่มกล่องนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ